ถ้วยที่อาร์เนอร์สล็อตและลิเวอร์พูลควรเน้นที่สุดในฤดูกาลนี้มาถึงแล้วครับ นั่นก็คือลีกคัพหรือคาราบาวคัพนั่นเอง ผมเปิดมาอย่างนี้ ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลจำนวนไม่น้อยที่มาดูคลิปนี้ต้องเกิดคำถามครับ มึงบ้าหรือเปล่า กูจะเน้นพรีเมียร์ลีก กูจะเน้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มึงบอกให้กูมาเน้นถ้วยที่เล็กที่สุดเนี่ยนะ ผมมีเหตุผลของผมนะครับ เดี๋ยวคุณฟังไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเข้าใจเอง จะเข้าใจไม่เข้าใจ ค่อยๆว่ากันอีกที แต่ก่อนอื่นใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะ ขอเริ่มต้นแบบนี้แล้วกันครับ คุณคาดหวังอะไรกับอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลแรก ผมตั้งคำถามนี้ไปเมื่อเดือนก่อนๆเนาะ ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับ ผมถามว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านครับ ถ้าปีแรกของอาร์เนอร์สล็อตไม่มีแชมป์อะไรเลย แล้วจบแค่ท็อปโฟร์คุณพอใจไหม ณ วันนั้นร้อยละ 80 พอใจ พอผ่านไป 3 เกม ผมถามว่า ณ วันนี้คุณคาดหวังอะไร คนก็ยังบอกว่าต้องการท็อปโฟร์กับแชมป์สักหนึ่งรายการ วันเนี้ยหนึ่งรายการที่คุณว่าคืออะไรครับพรีเมียร์ลีกไหมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมเอฟเอคัพหรือเปล่า แต่ถ้าถามผมอะถ้วยที่ยากที่สุดสำหรับผมนะ นั่นคือพรีเมียร์ลีก เพราะคุณเจอ 2 ทีมที่แข็งที่สุด ณ วันนี้ผมรู้สึกว่าทั้งซิตี้และอาร์เซนอลมาตรฐานสูงกว่าลิเวอร์พูลอะหรือจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหนจะฝรั่งเศสก็มีปารีสอีกใช่ไหมอ่ะเยอรมันมีบาเยิร์นสเปนมีเรอัลมาดริดกับ บาร์เซโลนาไหนจะอิตาลีมีพวกอินเตอร์อะไรพวกนี้อีกไหนจะในพรีเมียร์ลีกก็ยังมีของอาร์เซนอลและก็ซิตี้อีกเพราะนั้นทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม่งโคตรยาก ผมไม่ได้ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้นะลิเวอร์พูลก็มีลุ้นเลยครับ แต่มันเหนื่อยมาก มันยากมาก และคุณไม่สามารถจะเน้นทั้ง 4 รายการ เพื่อจะเอาแชมป์ทั้ง 4 รายการได้ อันนี้ผมพูดเลย เพราะว่ามันหนักเกินไปที่นักเตะที่คุณมีจะลุ้นและได้ถึง 4 รายการขนาดนั้น แต่ลีกคัพอะมันเป็นถ้วยที่มัน ไม่ได้บอกว่าง่ายที่สุด แต่ว่ามันเอาง่ายที่สุดนั่นแหละอะในบรรดา 4 รายการเนี้ยเพราะอะไรเอาทีมบางทีมนะครับ อย่างแมนยูไนเต็ดที่ได้แชมป์ปีก่อนน่ะ ทั้งทัวร์นาเมนต์น่ะเจอหนักที่สุดแค่นิวคาสเซิลนะครับ หรือปีที่แล้วแมนยูไนเต็ดในลีกคัพหรือในเอฟเอคัพก็เจอลิเวอร์พูลกับซิตี้ใช่ไหมแต่เจอลิเวอร์พูลก็ได้เล่นในบ้านไงเหมือนลิเวอร์พูลปีนี้ถ้าคุณเน้นถ้วยนี้ครับคุณอาจจะเจอเชลซีอาจจะเจออาร์เซนอลอาจจะเจอซิตี้ก็จริงอาจจะเจอในบ้านก็ได้หรืออาจจะไปเจอทีมใหญ่ทีมเดียวในรอบชิงชนะเลิศไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้วยนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นถ้วยที่เหมาะแก่การนับหนึ่งของอาร์เนอร์สล็อตมากๆอ่ะ รองลงมาคือ FA คัพนะ FA คัพก็น่าเน้น FA คัพกับลีกคัพในปัจจุบันเนี่ยผมว่าทุกทีมเน้นเพราะฉะนั้นอัตราความยากง่ายมันพอกันแต่ด้วยความที่ถ้วยนี้มันเล็กสุดผมรู้สึกว่าถ้วยนี้อาจจะง่ายที่สุดก็ได้ซึ่ง ถ้าฤดูกาลนี้ครับผมยังจะถามอีกครั้งว่าถ้าอาร์เนอร์สล็อตมันจบท็อปโฟร์กับแชมป์ลีกครับคุณไม่แฮปปี้เหรอ มันดีกว่าได้แค่ท็อปโฟร์อย่างเดียวไหมอ่ะ คือ นี่บอกครับมันเหนื่อยจริงๆนะพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะคือผมรู้ว่าคุณอยากได้อะไรใครก็อยากได้แต่แบบเอาจากถ้วยอย่างนี้ก่อนดีกว่า และคำว่าเน้นเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องจัดเต็ม 100%ก็ได้ ด้วยความที่วันนี้คุณได้เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมอะครับเวสต์แฮมเกมเยือนมันก็ไม่ได้ดีอะคำว่าเน้นของผมนะคือเน้นเพื่อชัยชนะ แต่การจัดตัวคุณสามารถจัดผสมได้เลยครับ วันนี้คุณก็ใช้เคเลเฮอร์ไปใช้แบสลีย์ใช้ซิมิคานใช้ควันซ่าใช้เอนโดใช้ไอ้พวกที่ไม่ค่อยใช้อะอย่างเกมรุกก็ใช้กัตโปนูนเยสหรือว่าเคียซ่าแบบเนี้ยแต่ผมก็เชื่อว่าใช้ชุดเนี้ยลิเวอร์พูลก็เอาอยู่นะครับคำว่าเน้นของผมคือเน้นชัยชนะ และเน้นเอาถ้วยนี้ให้ได้ เพราะถ้วยนี้ผมรู้สึกว่า มันแค่ไม่กี่แมตช์คุณได้แชมป์แล้วอะเออ แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ8แมตช์คุณยังแค่รอบแรกเลยอะแต่ลีกคัพเนี่ย8นัดนี่คุณแชมป์แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้วยนี้ผมมองว่าเหมาะแก่การนับหนึ่งของอาร์เนอร์สล็อตที่สุด หรือถ้าไม่ได้ถ้วยนี้ก็เป็นเอฟเอคัพถ้วยใดถ้วยหนึ่งสองถ้วยเนี้ยบางคนเอาสักถ้วยหนึ่งไว้ควรเน้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาหน่อย เอาหน่อยฤดูกาลแรกนะ เอาแบบสมมติว่าปีแรกของอาร์เนอร์สล็อตจบที่ 3 บวกแชมป์ลีกครับ นี่มันเปิดตัวสวยแบบเอริกเทนฮากเลยนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย